ภาคพิเศษทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีและอย่าพลาดรายการพิเศษพบคนสำคัญผู้ชี้ทางสว่างในการเลือกตั้งครั้งนี้ขอสักครั้งเพื่อทิศทางประเทศไทยทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทาง ทีไอทีวี
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ปปชชี้มูลความผิดสามองค์กรอิสระทั้งอดีตกกตผู้ตรวจการแผ่นดินรัฐสภาและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญรวม ยี่สิบ คนฐานขึ้นเงินเดือนให้ตัวเอง
ตำรวจนครบาลสั่งจับตาพื้นที่เขตมีนบุรีและหนองจอกเพราะมีการแข่งขันทางการเมืองสูงรับการเลือกตั้งล่วงหน้าวันเสาร์อาทิตย์นี้
กกตเตรียมวินิจฉัยให้ใบเหลืองหรือใบแดงผู้สมัครพรรคพลังประชาชนจังหวัดอุทัยธานีหลังใช้รูปและเสียงอดีตนายกรัฐมนตรีหาเสียง
กรมการค้าภายในยอมให้ขึ้นราคาหมูหน้าฟาร์มอีกกิโลกรัมละสามบาทแต่หากราคาหมูตกต่ำจะไม่เข้าไปช่วยเหลืออีก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับสู่ข่าวค่ำ ทีไอทีวี วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ ดูเหมือนว่าวันนี้ สาม องค์กรหลัก องค์กรอิสระทั้ง สาม องค์กรหลักๆไม่ว่าจะเป็นกกต ปปช.